สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาสอนการใช้แอปอะไรไม่รู้นะครับ เพื่อนผมเนี่ยมันไม่รู้นะว่าเล่น Minecraft ด้วยกันยังไงนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนนะ อันดับแรกเข้ามานั่นนี้เลยเนี่ย กดมาที่หน้าหลักเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยไอ้ด้านล่างเนี่ยกดมาตรงรูปบ้าน เกือบแล้วเมื่อกี้ตลาดล่าง ไม่ทำงานไม่เป็นไร ให้ทุกคนนะครับเลื่อนลงมาไม่ต้องสนใจนะ แต่เพลงก็มันดีแฮะ เออเนี่ยเลื่อนลงมาเองนะครับเนี่ยเห็นไหมเจอแล้วเนี่ย ให้กดไปที่ Minecraft เลยนะครับหนโลก ฮอชโลกสิ ชวนเพื่อนอะไรดำเนินการต่อนะครับ ไม่ต้องทำอะไรนะตรงนี้ ปึ๊บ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 โอเค ฮอชโลกผู้เล่นหลายคนหนึ่งจุดสองด้วยแน่ใจต่ออะไรวะ ต่อไปไฟอยู่สองสร้างหรือเริ่มเกมสามตรวจสอบให้แน่ใจว่าเปิดใช้เกมหลายผู้เล่นในการตั้งค่าโลกของคุณแล้วทราบแล้วโอเคสงสัยมันจะกดผิดนะ เอาแล้วนะครับทุกคนให้กดมาที่ไอ้สามขีดนะ มาตรงเกมและแอนชุมชนนี่ กดเข้าไป แล้วก็จะเจอชุมชนให้มาที่เกมนะครับพอมาที่เกมแล้วเราก็กดไปที่ Minecraft แล้วเห็นไหมให้มาที่ผู้เล่นหลายคนเนี่ยหลายผู้เล่น แล้วก็จะเจอนะครับ ให้มาเลือกที่ทุกเวอร์ชันเนี่ยกดตรงไปแล้วก็เป็น 1.16.40 นะครับ ปิ้งแล้วเราก็จะเจอนะครับผมนะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับใครที่อยากเล่นกับเพื่อนก็ไปลองทำกันได้นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบวยไปเปิดแมปแป๊บ